ขอนอบน้อม แด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบนมัสการหลวงพ่อวีระศิลโชโต กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป ครับขอเจริญธรรมไปยังคุณแม่ชีพราหมณ์ และญาติธรรมทุกๆท่าน ที่กำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุเสียงธรรมพุทธสมาคม FM 104.25 เมกะเฮิรตซ์ สื่อสร้างสรรค์การเรียนรู้การศึกษาการปฏิบัติ และการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ทำการออกอากาศจากวัดป่าบ้านสร้างขุ่ย อำเภอพังคนจังหวัดสกลนคร ญาติธรรมที่กำลังติดตามรับฟังอยู่ในขณะนี้ก็สามารถที่จะแจ้งผลของการรับฟัง จะแสดงความคิดเห็น หรือจะสนทนากับผู้ดำเนินรายการ ก็สามารถที่จะโทรมาที่ 042 734 457 รายการนี้ก็คือรายการธรรมะกับชีวิต ดำเนินรายการโดยกระผม ดาบตำรวจนะโม ซึ่งรายการนี้ก็จะมาพบกับทุกท่านเป็นประจำ ตั้งแต่วันอังคาร จนถึงวันพฤหัสบดี ช่วงเวลา 18:20 น.ไปจนถึง 19 นาฬิกา มาพบกันวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 22 กันยายน 2558 เหมือนเดิม เช่นเดิม เช่นเคย นำสิ่งดีๆ มีสาระ มีประโยชน์ มาฝากทุกท่าน มาทุกครั้งนะครับก็จะนำสิ่ง ที่มีประโยชน์ กับทุกคน นะ สิ่งที่ผมนำมาพูดนะครับมีประโยชน์กับทุกคน ประโยชน์มาก หรือประโยชน์น้อย ก็แล้วแต่ละบุคคล จะนำไปใช้งาน จะนำไปพิจารณา ขึ้นอยู่กับท่านวิธีการ ทำข้าวผัด ผมได้บอกไปแล้ว ท่านใด จะเอาไปทำ ท่านใดทำก็ได้กิน ท่านใดไม่ทำก็ไม่ได้กิน ตัวท่าน เป็นผู้พิจารณาเอง ท่านพิจารณาประโยชน์ก็เกิดขึ้นกับท่าน แน่นอนที่สุด เมื่อมีผู้ กำลัง เดินทาง ตามสายทางที่พระพุทธเจ้า ได้บอกไว้ เมื่อนั้น พุทธศาสนาก็ยังไม่สิ้นสุด ตราบใดที่ยังมีผู้ปฏิบัติ ตราบนั้น มรรคก็ยังมีอยู่ พระอริยะ ก็ย่อมมี พระอรหันต์ ก็ต้องมี เพราะเรายังมีผู้ปฏิบัติอยู่ การปฏิบัติ ไม่มี การหมดเขต ไม่ใช่ว่าหมดเขตแล้วปฏิบัติไม่ได้ จะกี่ปีกี่ปีก็ยังสามารถปฏิบัติได้ เราปฏิบัติในครั้งนี้ 2,000 กว่าปีมาแล้ว จากยุคพระพุทธเจ้า ถ้าเรานำคำสอนของท่านมาปฏิบัติในครั้งนี้ ผลมันก็เหมือนใน ครั้งที่พระพุทธองค์บอกนั่นแหละ ท่านจึงบอกว่า ถ้าผู้ใดพบธรรมก็เปรียบดังพบพระพุทธเจ้า เมื่อท่านปฏิบัติธรรม ตามแนวตามหลัก ผลที่ได้ มันก็จะทำให้ท่านเข้าใจพระพุทธองค์ เข้าใจพระพุทธเจ้า ก็เปรียบเหมือนท่านได้เข้าเฝ้าท่าน เหมือนกับท่านได้เข้าเฝ้าท่าน แบบ ไหน ผมกำลังหาคำ แบบชัดเจน แบบ ใกล้ชิด แบบเนียน แบบสนิท ดังนั้นเลย มันจะเห็นพระพุทธเจ้าเลยนะ ถ้าเราได้ปฏิบัติ ทุกหลัก ความสงสัยในตัวพระพุทธองค์จะไม่มีเลย นะความสงสัยในตัวพระพุทธองค์จะไม่มี เราอาจจะเคยสงสัย ว่าพระพุทธศาสนามีจริงหรือไม่ พระพุทธเจ้ามีจริงหรือไม่ หรือว่าเขาเขียน ละครขึ้นมาหลอกพอที่จะ เพื่อให้คนเนี่ยได้ทำดีเท่านั้น แต่พอ เราได้ศึกษา เราจึงกล้าที่จะฟันธงลงไปเลยว่าพระพุทธองค์มีจริงๆธรรมะตรงนี้มีจริงๆและ หายากมาก ที่ใครจะเข้าใจแบบนี้ได้ ยากมาก ศาสนา หลายศาสนายังไม่เข้าใจเลย แบบนี้ ฉะนั้นแล้ว การค้นพบตรงนี้จึงมีอยู่จริง เจ้าชายสิทธัตถะจึงมีอยู่จริงและพบจริงๆธรรมะตรงนี้จึงเป็นจริงๆและทุกคน และใครๆที่มาปฏิบัติจึงได้เห็นจริงๆได้สัมผัสถึงความ ว่างจริงๆตามแนวทางนี้จริงๆ ปฏิบัติจริงและก็ได้เห็นจริง ส่งผลให้ความโลภความโกรธความหลงลดลงจริงๆ ส่งผลให้เราได้คลายทุกข์จริงๆตามแนวที่พระพุทธองค์บอกมา ว่า อย่ายึดมั่นถือมั่นใดๆนี่ ตามแนวนี้จริงๆใครว่าคำนี้ใครว่า ใครพูด คำนี้ อย่ายึดมั่นใดๆสัพเพธัมมาอนัตตาใครพูด ใครพูด รู้สักแต่ว่ารู้เห็นสักแต่ว่าเห็นใครพูด ใครพูดคำนี้ สังขารไม่เที่ยงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นใครพูด พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ มันเป็นจริง ถ้าเราได้เดินตามทางเนี้ยคือเราได้ปฏิบัติว่า รู้สักแต่ว่ารู้เห็นสักแต่ว่าเห็น สัพเพธัมมาอนัตตา ทุกอย่างเป็นสิ่งว่างไม่มีตัวตนบุคคลเราเขา เราปฏิบัติตามแนวที่ท่านตรัสมาเนี่ย มันทำให้เราเลยคลายทุกข์ได้ จริงๆมันมีอยู่จริง มันปฏิบัติได้จริงมันเห็นจริงมันไม่ใช่เรื่องหลอกลวง ไม่ใช่เรื่องโก้เก๋มันเป็นเรื่องที่ต้องนำไปปฏิบัติ มันเป็นเรื่องจริงมันสามารถที่เข้าถึงจริงๆถ้าท่านได้ฝึกตามนี้ท่านจะคลายสงสัยเอง แต่ถ้าท่านไม่ฝึกท่านก็ไม่ได้กิน ข้าวผัดผมบอกวิธีไปแล้วท่านไม่ทำท่านก็ไม่ได้กิน ท่านอาจจะรู้ วิธีทำแต่ท่านก็ไม่อิ่ม ธรรมะ ท่านจะเรียนมามากมายท่านจะรู้ โพชฌงค์เจ็ดท่าน นับ1 2 3 4 5 6 7ครบ ท่านรู้ ถามธรรมะมาท่านตอบได้หมด แต่วันนี้ ถ้าท่านไม่นำไปปฏิบัติ ท่านไม่ได้กินเสีย ทีที่ได้ศึกษา สู้คนที่เขารู้แค่หนึ่งแต่เขาสามารถนำไปปฏิบัติได้ นั่นได้ผลจริงๆลงมือกระทำ เห็นผลจริง หลายคนตอนนี้ยืนยันได้ ว่าธรรมะมีอยู่จริงสามารถพ้นทุกข์ได้จริง มรรคมีอยู่จริง และก็เชื่อว่า ยังมีผู้ปฏิบัติอยู่จริง และก็ยังเชื่อว่า ผู้ที่ เดินมรรคนะมีอยู่ เชื่อว่าผู้ที่ทำมาพิสมัยก็ยังมีอยู่ โสดาบันก็มีอยู่ สกิทาคามีก็มีอยู่ อนาคามีก็มีอยู่อรหันต์ก็ยังมีอยู่ เพราะว่าเขาได้เดิน เข้าจุดเดินทาง เข้าสายทางพระพุทธองค์แล้ว มันได้ส่งผลให้ว่า ความคลายจากสรรพสิ่งความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยหรือความทุกข์มันได้ลดลงแน่นอนที่สุด เมื่อความทุกข์ลดลงได้ มันก็ต้องหมดได้ มันมีเยอะๆแล้วมันลดลงได้ แล้วมันก็หมดได้ มันเป็นเรื่องจริง ที่เรายัง ที่มันยังเพิ่มในใจเราได้เลยทุกข์ใช่ไหม ทุกข์นี่ก็เป็นของไม่เที่ยงนะ ใช่ไหมครับบางคนเนี่ยแค่อกหักนิดเดียว ทุกข์มาก ถึงขนาดจะฆ่าตัวตาย หรือบางทีอาจจะฆ่าตัวตายไปเลย อกหักวัยรุ่นอกหักไปกระโดดน้ำตาย เห็นไหมครับ นี่คือทุกข์ที่เราเพิ่มขึ้นเอง การปรุงแต่งทุกข์มันเพิ่มขึ้นเองหลายคนบอกโอ้ แค่อกหักจะไปผูกคอตายทำไม อกหักเรื่องขำๆเนี่ยครับบางคนอกหักเรื่องขำๆโอ้ หาใหม่ได้ เห็นไหมครับนิดนึง เจ็บ เท่ามดกัด แต่ อีกคนมันโอ้มันจะตาย แล้วมันก็ไปตายจริงๆนั่นคือมันทุกข์มากจนผูกคอตาย อ้าวทุกข์เบาๆก็มี เมื่อมันทุกข์มันสามารถที่จะหนักได้เบาได้หรือทุกข์หนักกลางเบา และมันก็จะหมดไปได้ตามหลักพระพุทธองค์สามารถทำให้ทุกข์หมดไปได้ จริงๆ สามารถปฏิบัติได้จริง ใครก้าวเข้ามาก็สามารถสัมผัสได้ ทุกข์มันเบาบางได้ทุกข์มันหมดได้มันมีได้ทำไมมันจะหมดไม่ได้ท่านก็ลองคิดดู พระอรหันต์ไม่ใช่เรื่องพูดเล่น ไม่ใช่เรื่องพูดเล่น คำว่าไม่ใช่เรื่องพูดเล่นหมายถึงไม่ใช่พูดเพื่อความโก้กี พระอรหันต์นี่ ไม่ได้มีให้แค่เรากราบไหว้ แต่พระอรหันต์นี่มีไว้เพื่อให้เราได้น้อม ได้ดู ว่าพระอรหันต์น่ะ แท้จริงก็ไปจากปุถุชนคนกิเลสหนาดีๆนี้เอง คนกิเลสหนาๆนี่เอง เดี๋ยวจะว่ากิเลสหนายังดีอยู่ <laughs> มันต้องใช้คำมันกันนะ ไปจากคนกิเลสหนานี่เอง ได้สอนใจเราว่า เราก็กิเลสหนา มันก็สามารถที่จะหมดได้และก้าวเข้าไปสู่อรหันต์ได้ เหมือนกัน ให้มองอย่างนี้ ไม่ใช่เป็นไรวิ่ง หากราบพระอรหันต์ ทั่วทีปทั่วแดนแต่ตัวเอง ไม่ได้น้อมเลย ไม่ได้น้อม ไอ้ที่ไปหากราบพระอรหันต์นั้นผมเชื่อเหลือเกินว่า คุณไม่เข้าใจอรหันต์จริงหรอก ไม่เข้าใจ กราบก็กราบแบบงงๆนะถึงเชื่อก็เชื่อแบบ ถ้าจะบอกว่างมงายก็ได้นะ เพราะว่าจริงๆใจเราไม่สามารถที่จะสัมผัสได้ เชื่อเพราะว่าตามเขาเฉยๆจริงๆพระอรหันต์อาจจะก็จะเป็นพระอรหันต์จริงๆนั่นแหละ แต่เรางมงาย เพราะเราเชื่อแบบ เชื่อแบบเขาเรียกว่าเชื่อแบบ ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นี่ผมจะอธิบายยังไงดี เชื่อแบบ <laughs> คือถ้าเชื่อจริงๆเนี่ย เราจะต้อง ปฏิบัตินะเราจึงจะเห็นได้นะเราจึงเห็นจริง เราจะต้องปฏิบัติจนถึง จะเป็นอริยะนะเราจึงพอจะคาดคะเนได้จนถึง ถ้าเราอยากจะเข้าใจอรหันต์ เราจะต้องเป็นอรหันต์นะ ครับ ฉะนั้นเราไม่มีทางอื่นเลยอ่ะ ถ้าเราอยากกราบพระอรหันต์ที่เป็นอรหันต์จริงๆเนี่ยเราจะต้องเป็นอรหันต์ เราจึงต้องรู้ว่าอรหันต์จริงๆเป็นยังไง เนี่ยผมพูดให้ฟัง ฉะนั้นแล้วไม่มีทางใดเลยอ่ะ ที่จะหลีกหนีการที่จะปฏิบัติตนเป็นอรหันต์ไม่ได้ นั่นหมายว่า มีทางเดียวคือเราต้องเป็นอรหันต์ มีทางเดียวอ่ะผมบอกไว้ก่อนมีทางเดียว คือเราต้องเป็นอรหันต์ ไม่ได้หมายความว่าเหาะได้ ไม่ได้หมายความว่าวิเศษวิโสเส ไม่ได้หมายความว่าเลิศหรูอลังการ ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น แต่มันหมายความว่าการที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสรรพสิ่งที่ผมพูดอยู่เนี่ย การเป็นธรรมดากับสรรพสิ่ง มันก็ธรรมดาอย่างนั้นแหละ ลูกขับรถมอเตอร์ไซค์ชนเสาไฟฟ้าตาย มันเป็นอย่างนั้นแหละ นี่ฝึกเป็นอรหันต์แล้วนี่อรหันต์อย่างนี้ เจ็บป่วยไข้มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ เป็นเบาหวานมันก็เป็นอย่างนั้นแหละนี่ อรหันต์เป็นแบบนี้ เป็นแบบอย่างนั้นแหละ สามีมันกินเหล้าไปมีกิ๊กมันก็เป็นอย่างนั้นแหละนี่อรหันต์เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นแหละ มันเป็นอย่างนั้นคือรับได้คือเข้าใจได้ เราเกิดก็อย่างนั้นแหละ เรากินก็อย่างนั้นแหละ เราดื่มก็อย่างนั้นแหละเราเข้าห้องน้ำก็อย่างนั้นแหละ เราอาบน้ำก็อย่างนั้นแหละ มันหนาวก็อย่างนั้นแหละ แต่อย่างนั้นแหละไม่ใช่หมายความว่าไม่ห่มผ้านะ ก็อย่างนั้นแหละแล้วก็ห่มผ้าซะแล้วก็นุ่ง ห่มเสื้อผ้าหนาๆซะ มันร้อนก็อย่างนั้นแหละก็ไปอาบน้ำซะ นี่ฝึกอรหันต์แล้วเนี่ยที่ผมพูดอยู่เนี่ยไม่ใช่เรื่อง อาจจะไปนั่ง สมาธิอยู่บนยอดไม้นะ ไม่ผมไม่ได้พูดอย่างนั้น ผมพูดให้ท่านเข้าใจในชีวิตประจำวันเลย ท่านพิการเดินไม่ได้มันก็อย่างนั้นแหละ มันก็อย่างนั้นลูกไม่ฟังความนะครับพูดแล้วไม่ฟัง ลูกพูดแล้วไม่ฟังมันก็อย่างนั้นแหละ เขาไม่ยิ้มให้มันก็อย่างนั้นแหละ เขายิ้มให้ก็อย่างนั้นแหละ ได้ก็อย่างนั้นแหละเสียก็อย่างนั้นแหละ ฝนตกแดดออกก็อย่างนั้นแหละ ฝนตกก็กางร่มแดดออกก็กางร่ม ไม่พอที่จะไปก็ไม่ต้องไป คือไม่ต้องเรียกร้องอ่ะไม่ต้องเรียกร้องอะไร นี่อรหันต์เป็นอย่างนี้ ไม่ได้หมายความว่าต้องไปมุดน้ำดำดินอะไรนะ นี่คือความ อะไรเขาเรียกว่าความนะ นี่คือการที่จะ ฝึกเข้าถึงนิรามิตสุข ฝึกเข้าถึง ความเป็น ความว่างที่พระพุทธองค์สอนไว้สอนอย่างนี้นะ ท่านสอนธรรมะนี่ ไม่ได้หมายท่านสอนธรรมะนี่ เรานี่ท่านไม่ได้สอนให้เราวิเศษวิโสเสนะ ท่านสอนให้เราเข้าถึงความเป็นธรรม เป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติ ความเป็นธรรมก็คือความไม่เป็นเราแหละ มันเป็นธรรมมันไม่เป็นเรา แต่ถ้าเป็นเรามันจะเป็นอะไรมากมายไกลกอง เยอะแยะยั่วเยียไปหมดเลย มีหนึ่งมันก็มีสองมีสามโอ้ย ดับความเป็นเราจบ ดับความเป็นเราจบ อย่างนี้นะ อย่างนี้เลย ท่านรู้แบบนี้ได้ท่านปฏิบัติแบบนี้ได้มันเหนือกว่าทุกสิ่ง เหนือกว่าเงินหมื่นล้านเนี่ย ที่ท่านฝึก ที่ท่าน ฟังผมเนี่ย นี่ผมกำลัง ให้ทรัพย์สมบัติท่านเนี่ยมากกว่าหมื่นล้านเนี่ย ชั่วโมงนี้นะ มากกว่าหมื่นล้านเลยนะสิ่งที่พูดออกไปเนี่ย หมื่นล้านเนี่ยกระจอก สู้ธรรมะไม่ได้ มันมากมายกว่าอะไรทั้งสิ้น ที่ผมพูดไปนี่นะ การปฏิบัติแบบนี้นะ การปฏิบัติแบบ อย่างนั้นแหละเนี่ย กินก็งั้นแหละ ดื่มก็งั้นแหละ เข้าห้องน้ำก็อย่างนั้นแหละ ทำไป อาบน้ำอยู่แหละไม่ใช่อย่างนั้นแหละแล้วไม่อาบน้ำไม่ใช่ อย่างนั้นแหละไม่กินไม่ใช่นะครับ ยุงกัดก็ ไล่อยู่ ไล่มันไป กลางมุ้ง นาก็ห่มผ้าห่มผ้าแหละ นุ่งเสื้อผมเสื้อผ้าหนาๆถ้ายังไม่อุ่นก็ตุ้มผ้าอีก แบบนี้นะ ธรรมะพระองค์ท่านให้มาเนี่ยจุดประสงค์หลักคือให้เราคลายออกจากทุกข์ ให้เราดำเนินชีวิตแบบ หมดทุกข์ที่ท่านให้มานี่นะที่ท่านพบเนี่ย ที่ท่านให้มาเนี่ย การสืบทอดศาสนาที่แท้จริงคือสืบทอดตรงนี้ ตรงทำอย่างไรที่จะไม่ทุกข์ สืบทอดตรงนี้ศาสนาพุทธอยู่ตรงนี้ ตรงทำอย่างไรจะไม่ทุกข์ คือก็เห็นทุกข์นั่นแหละ แล้วมันจะรู้ว่ามันทุกข์เพราะอะไรมันจะได้แก้ถูก มันเห็นทุกข์ทุกข์เพราะอะไร มันทุกข์เพราะลูกนี่แหละมันยากหลายนี่มันไม่ไปโรงเรียน สาเหตุแห่งทุกข์คือลูก ทำไมมัน คือรู้สาเหตุแล้วว่าเป็นเพราะลูก แล้วมาแก้ ยังไง มันไม่ใช่ลูกจริงๆพระพุทธองค์บอกว่า ไม่มีสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขานั่นเห็นไหมหมายังไม่มีหมาจริงๆไม่มีสัตว์เมื่อคนว่าไม่มีโอ้ เราไปเห็นว่ามันเป็นบุคคลเป็นลูกเรา เราก็เลยทุกข์เราไม่เอาธรรมะพระพุทธเจ้ามาใช้ มันไม่ใช่ลูกจริงๆ เอ๊ะแต่มันก็เชื่อเป็นหนักเป็นหนาว่าลูกจริงๆทำยังไงเนี่ย มันจะมันไม่ได้มันเป็นลูกก็มันเป็นลูก อ้าวไม่วิธีถ้ายังเชื่อเป็นลูกแล้วถ้าอยากถอนจากคำว่าลูกก็ พิจารณาลูก ตาย พิจารณาลูกนี่ เอาลูกมาวางอยู่ตรงหน้าแล้วก็ ตัดคอออกนี่นะพิจารณานะไม่ใช่มาตัดนี่นะ แยกคอออกไปแยกหัวออกไป แยกแขนออกไปแยกขาออกไป แขนซ้ายแขนขวาขาซ้ายขาขวาแล้วก็นั่งมอง มันเป็นลูกจริงๆไหมเนี่ย โอ้ย มันไม่ใช่แล้วนะ ถ้ายังไม่พอมันยังฝืนจะเป็นอีกก็ ผ่าท้องควักตับไตไส้ปอดออกมา อันนี้วิธี ที่สอนกันก็นำไปใช้หน่อยข้าวผัดเขาทำกันยังไงก็นำไปใช้ เอาไปใช้พี่นะ ได้ผลนะอสุภะ นี่มันเป็นขั้นตอนอยู่มันก็บอกกันง่ายๆนะผมว่านะ ส่วนตัวผมก็ ลูกผมก็จับโยนลงในท่อ จับโยนในโม่ปูนนะครับที่อยู่หลังรถประจำนะครับ โยนลงไปแล้วก็มานั่งมองตอนที่มันออกมาเละเลย มันไม่ใช่ลูก คือละลายบุคคลตัวตนเราเขานะผู้ตรงท่านก็สอนอยู่มันไม่ได้ มันเห็นลำลึกพิจารณาเนี่ยไม่ได้บอกว่าไปนั่งสมาธิ3 ชั่วโมงพยายามเข้า สมาธิให้ได้นะ ไม่ได้พูดเลย ไม่ได้พูด ไม่ได้ว่าอย่างนั้น แต่ผมบอกเรื่องการ เข้าไปภาวนา นี่แหละบุญสูงสุดละเนี่ย บุญสูงสุดละ แก้ทุกข์ได้แล้วเนี่ย ทำดูสิ เอาลูกก็โยนลงถังโม่ปูนแล้วหมุนตะลิจิริจิริ ไม่ใช่เอาโยนจริงๆพิจารณา อันนี้ผมก็ได้สูตรมาจากหลวงพ่อแล้วท่านก็ ผูกพันกับโยมแม่มากท่านก็ โยมแม่ท่านมาวาง ตรงหน้าแล้วก็นั่งดูมันเป็นแม่จริงไหมเนี่ยเห็นไหมครับเราก็ทำตามครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์สอน เราไม่ใช่คนดื้อ ท่านพาทำเราก็ทำตามมันก็ได้ผลจริงๆเราติดค้างติดคาคนไหนแล้วก็คนนั้นมาทำมานั่งมองมันหลวงพ่อก็ได้ ท่านก็สอนอยู่ ท่านเป็น เราให้ท่านเป็นครูบาอาจารย์เราก็ปฏิบัติตาม ก็ทำตาม ท่านติดโยมแม่ท่านก็โยมแม่มานั่งพิจารณา เราติดใครอยู่นะเรามีปัญหากับใครกับสามี มันขี้เราโอ้สามีมานั่งมันเป็นสามีจริง นั่งดู ถ้ามันนั่งแล้วมันพิจารณาไม่ออกก็พยายาม ก็นั่งสมาธิก่อนก็ได้นั่งสมาธิเมื่อจิตมันเริ่มจะรวมหรือมันจะเริ่มนิ่งก็มาพิจารณาเลย นะก็นั่งสมาธิ พอมันจะรวมไม่ต้องให้มันรวมมากก็ได้ครับเอามาเป็นแรงพิจารณาแล้วแรงพิจารณามันก็จะหนุนสมาธิข้างในเองนะมันจะหนุนกันนะครับ วิปัสสนาสมาธิมันจะหนุนกันไปเรื่อยๆมันจะเขาเรียกว่ามันจะเสริมพลังกว่ากันนะครับ ถ้าเราพิจารณาปุ๊บ อย่างตัวผมเนี่ยนั่งสมาธิปุ๊บเนี่ย พอจิตผมเพิ่มรวมมันจะขนลุกวาบขึ้นมานะผมจะรู้จับอาการได้ผมก็จะไม่รออะไรผมก็จะเอาจิตที่กำลังรวมนั่นแหละไปพิจารณา อะไรก็ได้ที่ผมจะพิจารณาอย่างพิจารณาลูกเนี่ย พิจารณาถึงเอาลูกไปใส่ถังโม่ปูนหมุนหมุนหมุนเละออกมาเป็นซากนะเป็นเลือดเป็นอะไรมันก็จะทำให้ความสงบหรือความคลายมันก็ยิ่งช่วยกัน มันจะหนุนกัน นะมันจะหนุนกัน ก็ทำลองทำดูนะครับหลายๆอย่าง เอาหมดเวลาแล้ว ขออนุโมทนาญาติธรรมทุกท่านนะครับที่ตามรับฟังรายการมาโดยตลอด ก็ขอให้ทุกท่านจงมีความเพียรฝึกฝนประพฤติปฏิบัติธรรมกันไป จนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์ได้กันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญธรรม